รู้ไหมครับทุกครั้งที่ผมจะรีวิวกล้องติดรถยนต์เนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้ภาพมันซ้ำๆนะครับผมก็เลยต้องซื้อรถใหม่อยู่ทุกครั้งและแน่นอนวันนี้ผมมีกล้องติดรถยนต์ตัวใหม่มารีวิวกันครับเป็นของทาง เจ็ดสิบ mai ครับผมบอกได้เลยว่ากล้องตัวนี้ราคาคุ้มมากแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันดียังไงมาดูกันครับ ก็วันนี้นะครับผมมีกล้องตัวใหม่ล่าสุดจากทาง เจ็ดสิบ mai นะครับทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักยี่ห้อ เจ็ดสิบ mai กันอยู่แล้วเป็นกล้องติดรถยนต์ที่เรียกว่าได้รับความนิยมสูงมากแล้วก็มีราคาที่เรียกว่าถูกมากนะครับผมต้องใช้คำพูดว่าถูกมากแล้วก็ผมเนี่ยก็มีการใช้งานกล้องตัว เจ็ดสิบ mai อยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีรถหลายคันนิดนึงเนาะซึ่งเจ้าตัว เจ็ดสิบ mai ตัวนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ราคาประหยัดสามารถบันทึกแบบ Full เอช ดี ได้และที่สำคัญเลยเนี่ยเขาจะมีพวกออปชั่นเสริมไม่ว่าจะเป็นติด GPS เอยหรือว่าสามารถเดินสายเข้ารถยนต์เพื่อให้มันเป็นแบบว่าถ้ารถโดนกระแทกนะครับจะสามารถบันทึกได้ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัว เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite 2 นะครับหรือจะเรียกง่ายๆก็คือมันเป็นรุ่นตัว D สิบ ครับซึ่งกล้องตัวนี้ครับเขาจะมีสเปคเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Super Night Vision นะครับ Super Night Vision คืออะไรมันก็สามารถบันทึกภาพตอนกลางคืนเนี่ยได้ชัดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าส่วนมากกล้องติดหน้ารถเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันจะบันทึกไม่ค่อยติดนะครับหรือว่าถ้าติดเนี่ยก็ภาพเลือนลางมากๆแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว GPS Cable Compatible จริงๆเขาจะเป็นขายโมดูลแยกซึ่งจะอยู่ในตัวนี้ครับสามารถซื้อคู่กันได้นะครับถ้าซื้อคู่กันเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งครับเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Parking นะครับผมก็สามารถบันทึกได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยซึ่งตัวนี้เขาจะมีออปชันนะครับสำหรับตัวสายที่สามารถจำเข้ากับแบตรถยนต์โดยตรงได้เนาะก็อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับผมขอไม่พูดเยอะละกันเรามาดูตัวจริงแล้วเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งลองใช้งานกันดูครับตัวกล้องนี่มีหน้าจอด้วยใครที่แบบไม่ชอบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันหรือเคยใช้กล้องติดหน้ารถที่แบบแอปมันอืด Wi-Fi มันอืดคุณสามารถใช้ตัวหน้าจอตัวนี้ได้นะครับก็เรามาดูตัวกล้องกันเลยนะครับตัวกล้องเนี่ยขนาดค่อนข้างกระทัดรัดมินิมอลนะครับสามารถแปะในส่วนของตัวกระจกได้เขาจะมีขายึดหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ให้เราแปะใส่กระจกแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเราสามารถติดสไลด์ใส่เข้าใส่ออกถอดใส่ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องลอกกาวสองหน้านะครับเนี่ยสามารถถอดออกได้เนาะแล้วก็ตัวกล้องครับพอเราติดปุ๊บเราสามารถปรับมุมกล้องเงยขึ้นเงยลงได้เพราะว่ากระจกรถแต่ละคันเนี่ยมันจะมีความลาดเอียงไม่เท่ากันนะครับและด้านหลังตัวนี้ครับเขาจะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้วด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้สามารถควบคุม control ได้มีปุ่ม สี่ ปุ่มครับแล้วก็จะมีปุ่ม power นะครับซึ่งตัวกล้องจริงๆเขาจะมีแบตเตอรี่ตัวเล็กๆใส่อยู่เนี่ยผมสามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสายนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นโหมดฉุกเฉินนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากเดินสายรถยนต์นะครับไม่อยากเดินเข้าจัมแบตหรือว่าเดินไม่เป็นเนี่ยแล้วถ้าสมมติจอดไว้เนี่ยต้องการมีการบันทึกวิดีโอฉุกเฉินอะไรต่างๆเขาสามารถปลุกขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีการบันทึกวิดีโอฉุกเฉินอยู่นะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้จะมีช่องสำหรับการเสียบสาย ดี ซี in ก็คือจะเป็นตัวแจ็ค ยู เอส บี หรือว่าสายต่างๆแล้วก็ต่อมาครับจะเป็น GPS นะครับตัวนี้จะเป็นโมดูลซึ่งโมดูล GPS มันก็คือตัวเสาอากาศนะครับเนี่ยมันจะเป็นสายข้างนึงแล้วก็เป็นตัวนี้ไว้แปะติดกระจก เป็นเสาสัญญาณที่ไว้รับตัว GPS นะครับแล้วก็สุดท้ายเขาจะมีรูสำหรับตัว micro เอส ดี card เอาไว้เสียบบันทึกกล้องง่ายๆแค่นี้เลย สเปคของเขาครับอย่างแรกเลยทีเด็ดเป็นกล้องหน้ารถที่มีภาษาไทยอ่านได้ชัดเจนง่ายมาก แล้วก็กดใช้งานง่ายนะครับอย่างที่สองเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเขามีรูรับแสงที่ เอฟ สอง นะครับมุมมองความกว้างของภาพเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาด้วยกัน และก็มีโหมดเก็บภาพตอนกลางคืนครับ หรือว่าตัว Super Night Vision นะครับ และก็มีในส่วนของตัว ดับเบิลยู ดี อาร์ ด้วยนะครับทำให้ภาพตอนกลางคืนเนี่ยดูสว่าง แล้วก็สามารถอ่านป้ายทะเบียนได้ ซึ่งจริงหรือเปล่า ไม่รู้แหละ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปลองติดตั้งกัน และเดี๋ยวเราไปลองดูภาพดูแอปพลิเคชันในมือถือว่ามันใช้ดีจริงเปล่า ราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะซื้อพร้อมโมดูล GPS นะครับก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นสายที่ผมบอก จะเป็นสายเหมือนกับตอนที่ผมเคยติดกล้องในรถ บี เอ็ม นะครับก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นหัว ยู เอส บี แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นให้จัมป์แบตเตอรี่นะครับขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็สายไฟ เอ ซี ซี นะครับตัวนี้ก็จะสามารถบันทึกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ แต่โดยส่วนมากคนก็มักจะเดินติดตั้งกันไม่เป็น เขาก็เลยแถมตัวหัวตัวนี้มาให้ครับ เป็นหัว ยู เอส บี นี่ที่สำคัญเขาแถมอะแดปเตอร์ให้นะครับ โดยปกติเนี่ยผมมักจะเจอแบบเขาไม่แถมอะแดปเตอร์ให้ แล้วที่สำคัญเลยอะแดปเตอร์เขามี สองหัวครับ จะเป็นหัวที่แบบบ่งบอกเลยว่าเอาไว้เสียบกล้องนะ แล้วก็อีกหัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ เท่ากับว่าไม่กินพื้นที่ฟรีในส่วนของตัวที่จุดบุหรี่นะครับ คุณสามารถเสียบกล้องได้ แล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเอาว่าเดี๋ยวเราไปติดในเทสลากันครับไปก็วิธีการติดไม่มีอะไรครับ ลอกครับ มันมีกาวมาให้เลยนะครับ ก็สามารถลอกครับ แล้วก็เล็งเข้าไปครับ แปะ ปึ๊บ แล้วก็บิดกล้องครับชวบ เสร็จแล้วไวอะไรขนาดนี้ ต่อมาครับก็ติดตั้งสายไฟเลี้ยงนะครับ เราก็สามารถใส่ตัว ดี ซี ตรงนี้ได้เลยนี่เสียบเข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ สายเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้จัดเก็บให้มันเรียบร้อย เราก็อาจจะเลาะด้านบนหรืออะไรต่างๆ อ้อมไปแต่ว่าตอนนี้ผมขอห้อยลงมาก่อนละกันนะครับ ต่อมาครับให้เราทำการเสียบตัวสาย ยู เอส บี ไฟเลี้ยงตัวนี้เข้าไปที่ตัวรถนะครับ ก็จะมีช่องจุดบุหรี่ แต่ถ้ารถใครมีตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับก็เสียบได้เลยมามาเสียบกันอ่ะเราก็เสียบเข้าไปที่ช่องจ่ายไฟนะครับ จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เขามีให้ก็ได้ แต่ถ้ารถใครมีช่อง ยู เอส บี เสียบเข้าไปเลยครับ พอเสียบสายเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวกล้องมันก็จะบันทึกอะไรต่างๆ ซึ่งอันนี้ผมเซตค่าครั้งแรกไปแล้วนะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้ อย่างตอนนี้ผมตั้งให้มันอัดเสียงอยู่นะครับ ถ้าสมมุติต้องการ mute เนี่ยปิดเสียงการบันทึกกดหนึ่งที สมมติจะพากิ๊กขึ้นรถนะครับ กลัวเขาได้ยินก็กด mute นะครับ กิ๊กลงรถไปแล้วเสร็จปุ๊บ กดเปิดไมค์ปกตินะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับและอีกโหมดหนึ่งครับ จะเป็นสำหรับการบันทึกวิดีโอฉุกเฉินนะครับ รูปธงตัวนี้ถ้าสมมุติเรากดหนึ่งทีปุ๊บ มันก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ก็จะใช้เวลาบันทึกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิด้วยกันสำหรับใครที่แบบเจอเหตุการณ์แล้วอยากได้ไฟล์ก็รีบกดเอานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มครับ กดป้าบเข้าไปนะครับ จะเป็นการเข้าสู่อัลบั้มนะครับ ก็สามารถดูวิดีโอย้อนลงย้อนหลังอะไรต่างๆ ได้ในส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถดูธรรมดาหรือว่าวิดีโอฉุกเฉินได้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งปุ่มครับจะเป็นปุ่มสำหรับการเข้าไปตั้งค่าเมนูต่างๆแล้วก็สามารถกดได้นะครับเนี่ยเนี่ยสามารถ reset อัปโหลดดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆได้ใช้งานค่อนข้างสะดวกอันนี้เป็นในส่วนของตัวหน้าจอของตัวกล้องเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันกันครับก็เรามาลองดูในแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับตัวแอปพลิเคชันของ เจ็ดสิบ mai นะครับเข้าไปเลยครับอันนี้ผมทำการ Connect ทำการอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาดูที่ตัวกล้องครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นภาพไลฟ์สดเลยนะครับ live view นะครับก็เนี่ยถ้าผมเดินไปที่หน้ากล้องฮึบก็จะมองเห็นหน้าผมในแอปพลิเคชันทันทีนะครับก็จะขึ้นเลยเนาะอันนี้เป็นการภาพสดเนาะเราสามารถปรับตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับกดมาดูครับปึ๊บตัวเนี้ยทีเด็ดมันคือแบบกล้องราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ใส่โมดูล GPS เข้าไปนะครับกลายเป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่มันมีฟังก์ชันเยอะมากครับระยะเวลาของคลิปวิดีโอสามารถตั้งได้ว่าเป็นคลิปช็อตละหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีเปิดตัว ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับปรับแสงอัตโนมัติความเร็ว latitude longitude สามารถเปิดดูได้ว่าตอนนั้นเราขับรถเร็วเท่าไหร่นะครับโลโก้ลายน้ำมุมล่างของตัวกล้องสามารถเปิดปิดได้แล้วก็เรื่องของการปรับอัตราเฮิร์ตซ์นะครับผมแนะนำว่าถ้าอยู่ไทยเนี่ยให้ปรับไปที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับเพราะว่าส่วนมากไฟถนนไฟอะไรต่างๆจะเป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์ภาพมันจะได้กระพริบน้อยที่สุดนะครับอันนี้สำคัญมากที่ต้องปรับเนาะแล้วก็การบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดตัวนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดได้นะครับความไวสูงเห็นไหมเปิดไม่ได้เพราะอะไรครับ คุณจะต้องติดตั้งเป็นสายตัวนี้นะครับถ้าสมมุติคุณจอดรถเป็นคนที่ชอบจอดรถนอกบ้านเป็นคนที่ไปจอดรถตามห้างบ่อยนะครับแนะนำให้เดินสายตัวนี้ดีที่สุดนะครับเนี่ยเชื่อมต่อเข้าแบตเตอรี่แล้วก็ไฟ เอ ซี ซี ไว้นะครับถ้าคุณเดินสายตัวนี้คุณจะสามารถเอารถไปจอดที่ไหนและใครมากระแทกอะไรต่างๆมันจะบันทึกวิดีโออัตโนมัติเมื่อมีการสั่นสะเทือนนะครับเนี่ยก็สามารถทำได้การตั้งถ่ายภาพแบบ Time Lapse นะครับเนี่ยก็สามารถเปิดได้ต่อเมื่อคุณเสียบสายตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เหตุการณ์นะครับจะให้มันบันทึกเร็วบันทึกช้าเสร็จได้หมดการตั้งค่าเสียงนะครับให้มันมีเสียงหรือเปล่าหรือไม่ปิดเปิดมีได้หมดตั้งค่าระบบภาษาไทยมีอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นกล้องจีนทั่วไปก็จะไม่มีภาษาไทยใช่ไหมคุณสามารถเซตภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษทำได้หมดนะครับเวลาการเปิดทิ้งไว้หน้าจอจะให้มีการปิดไหมปิดทุกๆหนึ่งนาทีสามสิบวิเซตได้หมดนะครับตั้งรูปแบบเวลาวันที่อะไรต่างๆเนี่ยก็เซตได้หมดเลยเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันดูดีกว่าว่ากล้องตัวนี้สามารถบันทึกภาพได้เป็นยังไงครับ อ่ะก็เห็นภาพตอนกลางวันตอนกลางคืนไปแล้วใช่ไหมครับภาพกลางวันเนี่ยก็ชัดเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้ผมเชื่อมต่อโมดูลตัว GPS ด้วยเขาก็จะมีบอกความเร็วอะไรต่างๆให้เรียบร้อยหมดแต่ถ้าสมมติคุณคิดว่าไม่จำเป็นนะครับสำหรับตัวโมดูล GPS อยากจะประหยัดเงินก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ประหยัดเงินไปอีกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับส่วนภาพตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็ยังสามารถอ่านป้ายทะเบียนพอรู้เรื่องอยู่นะครับถือว่าไม่แย่เลยสำหรับกล้องราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ และที่สำคัญเลย ใครที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนท้ายครับ ผมมีของแจกครับ เพียงแค่คุณแชร์คลิปนี้ออกไปแบบสาธารณะครับ และคอมเมนต์บอกข้อดีสำหรับการติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับ อย่างเช่น ลดค่าประกันรถยนต์ได้นะครับ อันนี้ใครที่ไม่ทราบนะครับ ถ้าคุณติดกล้องหน้ารถยนต์เนี่ย แล้วคุณไปทำประกันรถยนต์เนี่ย คุณจะได้ลดค่าเบี้ยด้วยนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆจำเป็นมากนะครับ ก็คอมเมนต์บอกในช่องทาง Facebook นะครับ พร้อมติดแฮชแท็กตามนี้ครับ และอย่าลืมเปิดโพสต์เป็นแบบสาธารณะนะครับ ก็รอลุ้นรับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์จากทาง ไมโม ไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมมีแจกให้ด้วยก็ร่วมกิจกรรมได้ในช่องทาง Facebook นะครับ ก็ลองดูกันครับสำหรับกล้องหน้ารถนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ